นี่นะครับกำลังสร้างบ้านอยู่ นี่ได้ครึ่งทางแล้ว สร้างไปเลย
จะโจมตีกัน
นี่ครับบ้านของน้ำมู นี่โคตรเยอะ ถึงไหนแล้ว เสร็จยัง นี่นะฮะ ชิ้นส่วนเลโก้ เป็นดงเลยนะฮะ ตอนนี้ก็ได้ระเบียงไม้ระเบียงอะไรแล้ว
เลโก้แบบ
จะมาดูกันว่าบ้านจะสวยขนาดไหน ก็ถ่ายไหมเดี๋ยวตัดตอน สร้างใกล้เสร็จแล้วนะ อันนี้ก็ สร้าง เป็นคอกวัวใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวสร้างต่อนะ
มันเป็นยังไง มันเป็นที่รก
ตอนนี้แล้วนะใกล้จะเสร็จแล้วเหลือแต่ใส่ตัวละครนะฮะ
มันเป็นที่รก
นี่นะก็คือฟาร์มของเรานะ แค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว